ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายพ่อใหญ่อ้วนคนผู้หายขี้โผใหญ่ มื้อนี้ก็มาเบิ่งเพนียดจักหน่อยครับนี่ครับ เอาเพนียดให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอันนี้เพนียด ของ สองชานครับ สองชานตัวน้อยของ Lazada นะครับส่ง Lazada นะครับอันนี้ตัวใหญ่
ตะวันตะวันเขาบอก
สองชานตัวใหญ่ครับนี่สอง
ตะวัน ตะวัน ตะวันเขาวันเขาอ้วน
นี่ครับนี่เห็นบ่นี่เด็กน้อยครับเด็กน้อยมากวนนี่เห็นบ่นี่เพราะว่าหน้าตาคือว่ามันปานตาอ้วน นี่ครับ เบิ่งเพนียดครับเบิ่งเพนียด อันนี้ก็ที่ส่งมืออื่นครับที่ว่างๆอยู่นี่ มื้อนี้บ่ทันก็สิส่งมืออื่นมาเบิ่งของที่สิส่งมื้อนี้ครับบัดนี้ นี่ครับ มีตังบานครับตังบาน5 ตัวนะครับ แล้วก็ เสือตบตูดบวกส้าว โต2 โตแล้วก็ชานหักบวกส้าวตัวหนึ่งนะครับ สองชานลัสดา3 โตนะครับแล้วก็ นกขอด สี่ทางตัวหนึ่งนะครับอันนี้คือแพ็คแล้วนะครับแพ็คแล้วพร้อมที่สิส่งมือนี้นะครับอันนั้นก็สลับมืออื่นก็จังว่ากัน นี่มาเบิ่งครับเบิ่งนกขอดเอ้ยนกไอ้ตังบาน อันนี้ตังบานนี่ส่งมืออื่นคือกันครับ นี่ครับ เหลืออยู่นี่5 ตัว ไว้ส่งมืออื่น เพิ่งเอาของมาครับนี่ นี่ครับ นี่หมองเฮ็ดงานพ่อใหญ่อ้วน กัดแขวขวกขวกเล่นนก <laughs> กัดแขวดีแต่อยู่บ้านไว้ระวังเด้อตะอ้วนเหยียบเอาเด้ นี่ครับ สนอกสนใจจังใดก็ติดต่อพ่อใหญ่อ้วนได้นะครับทาง YouTube ก็ได้นะครับทางแฟนเพจทาง Facebook ก็ได้นะครับหรือว่า สิเข้าไป สั่งใน Lazada ก็ได้นะครับเด้อ ก็มีคือกันนะครับอันนี้ใบไม้ปลอมครับใบไม้ปลอมลืมให้เบิ่ง ใบไม้ปลอมนะครับ ชุดหนึ่ง นี่แหละครับสำหรับมือนี้เนาะก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับลูกค้าที่บ่ลืมพ่อใหญ่อ้วนนะครับ ขอขอบคุณหลายๆส่งมือนี้บางทีกับมืออื่นก็ฮอดหรือว่ามือฮื้อบ่เกิน3 มื้อทั่วไทยครับ นะครับ ก็บ่เกินนี้นะครับ สนอกจังใดสนอกสนใจจังใดก็กิ่งกลางเข้ามานะครับหรือว่า Lazada ก็ได้นะครับแล้วแต่สะดวก เจอกันไหมครับเจอกันไหมมื้อหน้าครับมีหยังดีๆก็สิเอามาให้เบิ่งนะครับ มื้อนี้ก็สวัสดีครับ